สวัสดีพี่น้องชาวไทยที่เคารพทุกท่านของยายสิ ยายสิจะลงให้ 18 หาง 18 หางล่างบนนะคะ บนล่างล่างบน งวดประจำวันที่ 1 เดือน 4 68 นะคะ เดี๋ยวเลขเด่นไปก่อนค่ะ 5 6 3 บวก 1 4 5 6 เขียนไวมากเลยนะเนี่ยยายสิ บน ล่าง 18 หาง เริ่มเลยค่ะ 2 5 4 1 0 3 2 9 8 1 0 7 6 9 8 5 4 7 1 2 1 0 9 0 9 8 7 8 7 6 5 6 5 4 3 4ค่ะ 1 2 3 4 5 6 7 8 9 10 11 12 13 4 15 16 17 18ครบแล้วเรียบร้อยเดี๋ยวเยสิจะเขียนให้ว่าที่ว่ามีเลขกำลังวัน เลขเด่นนะคะ เลขเด่นที่ว่ามี4 5 6อะค่ะ ก็มี2 5 4 1 6 9 8 5 4 7 7 6 5 6 5 4หมดแล้วนะคะ 1 2 3 4 5 6 7 8 1 2 3 4 5 6 7 8 8 หางค่ะเลขเด่น แต่เพื่อไม่ให้พลาด ซื้อหมดก็ได้นะคะให้พินิจพิจารณานะคะ พี่น้องชาวไทยให้พินิจพิจารณาค่ะ เดี๋ยวยายสิลงอันนี้ให้อีกก็ได้นะคะ ที่ว่ามีเลขเด่นนะคะ เลขเด่น 4 5 6อะค่ะ เพราะว่ายายสิลงแค่สองคลิปพอค่ะ จะได้เหมือนกันเนาะ 43 40 47 44 41 48 45 ต่อมา 5 53 50 57 54 51 58 55 ถ้ามี 6 ก็ 63 60 67 64 61 68 65 โอ้โห เลขกำลังวันจะเขียนตรงไหนดีล่ะคะเนี่ย เลขกำลังวันเอาข้างบนแล้วกันนะคะ เลขกำลังวัน
กราบคุณป้า แต่คุณป้าบอกกราบไปก็ไม่ช่วย เชิญกลับไปเลย ออกไปให้พ้นจากบ้านฉัน
ไม่ใช่ญาติถูกไหม
ไม่ใช่
ว่าจ้างด้วยเงิน
เพราะว่ายายสิลงแค่สองคลิปพอค่ะ
ไปเลย ยังเข้าใจว่าตัว
อาจารย์ก็ย่ำแย่เหมือนกัน อาจารย์ ไอคอก ไอแคก ไอกระดอกกระแดก แก่วัยชรา นี่ยายสิจะเขียนตรงนี้นะคะ เลขกำลังวันนะคะ มีทั้งหมดเจ็ดตัวก็มี 30 74 185 185 ตรงนี้เลยค่ะ
ดื่มจนเมาแอ๋อยู่แบบนี้นะฮะ คุณป้าปราณีอายุ 63 ปีบอกว่า ไม่เอาแล้วอ่ะ ไม่กล้ากลับด้วยแล้วคันนี้ ให้พ้นออกจากบ้านไปเลย เพราะว่าขับรถ
เอาแบบง่ายๆ นะคะ
รถแล้วพอชนข้าวของ
ของยายสิไม่ต้องยุ่งยากค่ะ นี่ถ้าจะถูกก็ถูกแบบง่ายๆ เลยค่ะ
เมื่อสักครู่นี้นี่เอง
เรียบร้อยแล้วค่ะ
คุณป้าบอกไม่เอาแล้ว จะมากราบ
แค่นี้แหละ
ที่เบญจางคประดิษฐ์ คุณป้าก็บอกไม่กล้ากลับด้วย
ขอให้
ที่อื่นด้วยนะ ไม่ให้นอนต่อที่นี่ด้วยนะ
พี่น้องชาวไทยที่เคารพทุกท่านของยายสิร่ำรวยและมีความสุขนะคะ ยายสิก็ไม่ขอพูดมากค่ะ จบคลิปแค่นี้ค่ะ สวัสดีทุกท่านเลยค่ะ ร่ำรวยไปด้วยกันค่ะ
ก็มากันจนถึงนครสวรรค์ได้